ทุกๆคนนะครับถึงแม้ว่าจริงๆแล้ว หลายคนอาจจะไม่เคยเจอกันมาก่อนมีใครเรามีใครที่เคยเจอรุจบ้างครับใครเราเราเคยเจอกันบ้างครับ ไม่มีเลยเหรอ มีใครไม่รู้จักรุจบ้างครับยกมือขึ้นเพียบเลยนะฮะ ก็วันนี้นะครับนอกจากที่เราจะได้ ซื้อซีดีในราคาถูกนะครับในราคาพิเศษนะครับจาก Imagine แล้วนะฮะยังมี มีอะไรฮะ เดี๋ยวเรามีแจกลายเซ็นนะครับสำหรับคนที่ ซื้ออัลบั้มของรุจนะครับเนาะก็ซื้อมานะฮะแล้วก็แจกลายเซ็นนะฮะไม่ใช่ซื้ออัลบั้มมาแล้วมาขอเงินรุจ <laughs> ไม่ได้นะฮะก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราฟังเพลงต่อดีกว่าอยากฟังเพลงอะไรครับ อะไรนะ อะไรนะ น้องครับเราเพิ่งมาเองนะไม่มีอะไรจะคุยแล้วเหรอ น่าเศร้านะครับอ่ะฟังเพลงนี้ก่อนแล้วกันนะครับนี่เป็นอีกซิงเกิลหนึ่งนะครับในอัลบั้มโรแมนติกรุจครับผม ใครเคยฟังบ้างครับ โอสาธุมีอยู่ประมาณหนึ่งนะฮะ
เคยสงสัย ทำไมเวลาที่ฉันโกรธ ต้องยกโทษให้เธอง่ายได้ เสียใจไม่นานก็หาย แค่เธอเข้ามากอดฉัน วันเวลาร้ายๆก็กลายเป็นเพียงความหลังไปโดยง่ายดาย เมื่อถามใจตัวเอง คำตอบที่ใจฉันได้
ข้างบนไม่อยากจะลงมาเลยฮะ
เราอาจจะเกิดมาเป็นของกันและกัน ฉันเป็นของเธอทั้งตัวและทั้งหัวใจ ไม่มีข้อแม้ ยังไงก็ยอม ให้ เราอาจจะเกิดมาเป็นของกันและกัน ฉันยังไม่เคยเผลอใจ ให้กับคนไหน โปรดเธอทุกครั้ง
นึกว่าจะเอาใหม่ เห็นยื่นมือมาจับมือโอเค
เคยสงสัย ทำไมเวลาที่ฉันโกรธ ต้องยกโทษ
แค่มันอันเดิมนี่หว่า เอาลองสิ ทำเราเพี้ยนเลย
วันเวลาไหล ก็กลายเป็นเพียงความหลัง ในดอยง่ายดาย เมื่อถามใจตัวเองคำตอบที่ใจฉันได้
อ้าวเราไม่ผิดนะรอบนี้
เราอาจจะเกิดมาเป็นของกันและกัน ฉันเป็นของเธอทั้งตัวและทั้งหัวใจ
เอาคนเดียวนะเนี่ย
ไม่มีข้อแม้ ยังไงก็ยอมอภัย เราอาจจะเกิดมาเป็นของกันและกัน ฉันยังไม่เคยเผลอใจ ให้กับคนไหน โกรธเธอทุกครั้ง บอกรักฉันหน่อยก็หาย
อะไรฮะ อ่ะตะกี้เดินมาเห็นไม่อยากจับนะตะกี้เดินมาเห็นแบบ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับ เอาอีกสักรอบแล้วกันนะจ๊ะหนึ่งสองสาม
เราอาจจะเกิดมาเป็นของกันและกัน ฉันเป็นของเธอทั้งตัวและทั้งหัวใจ ไม่มีข้อแม้ ยังไงก็ยอมอภัย เราอาจจะเกิดมาเป็นของกันและกัน ฉันยังไม่เคยเผลอใจ ให้กับคนไหน โกรธเธอทุกครั้ง บอกรักฉันหน่อย
หายดีไหมอ่ะ หายก็ได้นะ อุ้ยโหใครวะนั่นน่ะ ขอบคุณมากครับ สิทธิพิเศษสำหรับคนที่ซื้ออัลบั้มของเรานะฮะ อะไรเอ่ย อาหารว่างขอบคุณมากครับ นะฮะก็จริงๆแล้วผมมีวิธีการนะครับในการที่เราจะช้อปปิ้งนะฮะแล้วก็ซื้อ ซีดีนะครับอันนี้ผมแนะนำเลยนะ